OTOPขายดีSMEขายรวยครับ ผมเก่งไกรวิทย์นะครับ รายการนี้เปิดมาเลยตอนเช้าเช้าเก้าโมงเช้าจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ทางสยามธุรกิจแชนแนลครับ แล้วก็ไปดูย้อนหลังทาง YouTube ได้ด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อรายการเจอเลยนะครับ ถ้าอยากจะอ่านเรื่องราวดีๆของธุรกิจที่มาออกรายการนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่นิตยสารสองเล่มนะฮะ เล่มนี้คือชุมทางอาชีพ และจะมีอีกเล่มหนึ่งก็คือนิตยสารสร้างอาชีพครับอ่ะเชิญคุณแนทครับ
ข้อคิดของวันนี้ค่ะ ทำแล้วเสียใจยังดีกว่าคิดไว้แต่ไม่ได้ทำค่ะ
อืมนะฮะอ่ะวันนี้เราอยู่กับธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ไปทำความรู้จักกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมครับผมสมโภชชินะกานนท์นะครับผมชื่อเล่นชื่อโอนะครับก็ มีร้านนะครับอยู่ร้านวาซาบิช็อปนะครับที่อาคารศรีวรจักรชั้นสองนะครับห้อง เอส ยี่สิบห้านะครับผมก็ขายสินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับหลากหลายเป็น car gadget หลายๆอย่างนะครับผมมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย รายการนะครับผมยังไง
ครับ
ครับผมว่างๆก็เยี่ยมชมได้ครับผม
โอเคครับ ช่องทางนะฮะที่ร้านอยู่ที่ไหนนะย้ำอีกที
ครับอยู่อาคารศรีวรจักรครับผมใกล้ๆโรงพยาบาลกลางครับผมก็ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งอุปกรณ์ยานยนต์เต็มไปหมดเลย
ครับ อืม นะ
ครับผมใช่
คือเขาจะรวมกันไว้เรียกว่ารวมทั้งกูรูผู้รู้
ใช่ครับ
ช่างต่างๆเนี่ยนะครับ ไปหาซื้อกันได้แน่นอนเป็นแหล่งที่เราก็รู้ดีว่าถ้าหาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
เครื่องยนต์ต่างๆไปนี่เลย
ต้องที่นี่เลยครับศูนย์รวมที่เดียวในประเทศไทยนะครับผม
นะครับ อ่าโอเคนอกนั้นก็จะมีทางช่องทางเว็บไซต์ Facebook เดี๋ยวมาทำความรู้จักกัน แต่วันนี้เรื่องที่เอามาเน้นๆในรายการนี้คือสินค้าตัวไหนที่คุณภูมิใจอยากนำเสนอ
ครับผมตอนนี้เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยก็คือ
นั่นคือ
power bank สำหรับรถยนต์นะครับผม
จุดขายคือ
power bank สำหรับรถยนต์ก็คือว่าเมื่อย้อนไปหลายๆปีก่อนนะครับผม
ครับ
เมื่อรถเราเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทไม่ติดหรือว่า
ครับ
ในกรณีที่แบตหมดนะครับผมตื่นเช้ามาอ้าวเฮ้ยจะไปทำงาน รถไปไม่ได้ทำยังไงดีนะครับอาจจะต้องโบกแท็กซี่นะครับแล้วอาจจะต้องหาที่ชาร์จแบตบางทีอาจจะมีแท็กซี่แต่ว่าแท็กซี่ไม่มีที่ที่ไอสายพ่วง
อืมครับ อ่า ครับ
ก็อาจจะต้องไปยืมข้างบ้านหรือหาซื้อมาแต่วันนี้นะครับเรา
อืม
หมดปัญหานะครับกับเรื่องพวกนี้นะครับเพียงแค่มีแบตสำรองนะครับไว้ในรถของท่านนะครับก็ทุกอย่างก็จะสะดวกและง่ายดายปลอดภัย
ครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันทำงานกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Leather กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือครับ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับ ออกรายการติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เราไปโฟกัสสินค้ากันน่าสนใจมากครับ
ครับผม
หลักการทำงานของเขาคือ
ก็ จริงๆก็คือทุกคนอาจจะเคยใช้อ่า power bank นะครับสำหรับมือถือทั่วๆไป
ครับ
แต่ว่าอันนี้อาจจะพิเศษนะครับพิเศษกว่ามือถือ
ครับ ครับ
power bank ทั่วๆไป เพราะว่ามันมีอ่ามีหัวต่อให้สำหรับรถยนต์นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ของมันเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษเป็นลิเธียมนะครับผมก็
อืม
หมื่นสามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ค่อนข้างสูงแล้วก็จะเก็บไฟได้นาน ง่ายๆคือว่าอ่าเราก็ชาร์จไฟนะครับไฟบ้านเข้าจุดนี้ปุ๊บเราก็จะมีหัวให้นะครับในอุปกรณ์ต่างๆนะครับในเป็นแพ็กเกจเซ็ตเรียบร้อยเลยนะครับชาร์จไฟบ้านปุ๊บเก็บเอาไว้นะครับเราก็มาเช็คไฟดูได้นะครับว่าไฟระดับไฟเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็มีระดับสามนะครับผม
ครับ อืม ต้องใช้เวลาในการชาร์จไฟเก็บไปเนี่ย
ก็ครั้งแรกนะครับสมควรกระตุ้นนิดนึงประมาณสักห้าชั่วโมงแต่จริงๆถ้าเราได้ได้ใช้งานบ่อยๆเนี่ยผมว่าชาร์จประมาณสองชั่วโมงก็เพียงพอแล้วครับผม
สองชั่วโมงเนี่ยนะครับเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับผม
แล้วสามารถที่จะนำไปชาร์จรถยนต์ได้กี่ครั้ง
ครับผมอ่าชาร์จรถยนต์เนี่ยจริงๆชาร์จได้ห้าคันสมมุติว่ามีรถเสียอยู่ห้าคันจอดอยู่เนี่ย
แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เลย
แบ่งปันได้เลยจอดสมมติว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมีรถเสียอยู่ห้าคันเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเราไปช่วยเขาได้ห้าคัน
ครับ ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปเก็บไว้ในรถ
สบายๆครับผมก็เก็บในนั้นแล้วหรือว่าเอา
เก็บได้โดยที่ไฟเขายัง
คือถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเอาแบตตัวเนี้ยเก็บได้ประมาณหนึ่งปี
ครับ อ๋อ
โดยไม่ต้องใช้เอ่อไม่ต้องชาร์จเลยใช่ครับผม
โดยมีกระแสไฟฟ้าอยู่ในนั้น ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่าหลายๆคนก็บอกว่าอืมบางทีรถเราไม่ได้อาจจะเสียทุกวันใช่ไหมจริงๆมันมีประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเอามาใช้กับชาร์จ
ครับ
iPad แบตอ่าโทรศัพท์มือถือได้
ถ้าชาร์จรถยนต์ได้เนี่ยคราวนี้คุณสามารถดึงไฟไปใช้ได้ทุกอย่างเลย
ใช่สบายๆเลยแล้วก็ชาร์จได้นานด้วยสมมุติว่าเราอ่าออกทริปออกป่าอย่างเงี้ย
ถูกต้องไหมครับ ครับ ผมเชื่อว่าประโยชน์การใช้สอยเนี่ยนึกออก
อ่า ปุ๊บ
นะครับ เข้าป่าไปเที่ยวต่างๆ
สบายๆเลย
ตอนนี้สบายแล้ว
ใช่ครับผม
ไม่มีคำว่าแบตหมดให้เสียอารมณ์อีกต่อไป
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะ คุณไปดูวาซาบิช็อปนะฮะ ไปดูภาพใน PowerPoint กันนะครับ เห็นบอกว่าอยากจะนำเสนอวาซาบิช็อปว่าเป็นช็อปที่มากมายหลากหลายสินค้า
ครับ
มีอะไรบ้างที่นี่
โอ้สินค้าเรามีค่อนข้างจะสองถึงสามร้อยชนิดนะครับผมเกี่ยวกับจริงๆมันเป็นมันเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สร้างประสิทธิภาพของรถของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของยกตัวอย่างเช่นรถของคุณเนี่ยซื้อมาไม่มีที่วางแก้วน้ำทำยังไงดีเราเราอาจจะ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับเลย แบ่งเป็น category อะไรบ้าง อืม อืม เราไปหา
มีอ่าใช่เรา
gadget ของแปลกๆที่ตอบโจทย์
ใช่ครับผม ครับผมรู้สึกเบาะของคุณนั่งแล้วปวดหลังเหลือเกินเรามีที่รองนะครับผมหรือว่าเอ่อเบาะ
อืม
อ่าสกปรกไปเรามีชุดคลุมอะไรอย่างให้หลาย
อืม
ๆ อย่าง นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์อ่าเรื่องของทำความสะอาด car care ต่าง
อืม
ๆเนี่ยเรามี
โอเคเอาเป็นว่าไปตามหาวาซาบิวาซาบิช็อปได้สองช่องทาง
ครับผม ครับ
ไปตามหาวาซาบิช็อปได้สองช่องทางก็คือถ้าเป็นออฟไลน์อยู่ที่อาคาร
ศรีวรจักรครับผมชั้น สอง ห้อง เอส ยี่สิบห้า ครับ
ถ้าเป็นออนไลน์ search โดยพิมพ์คำว่า
วาซาบิช็อป car gadget หาเจอเลยครับผม
อ่าวาซาบิช็อปนะฮะเจอเลยทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook แฟนเพจเจอเลยนะครับ
ครับผม เจอเลยครับ
อ่ะสุดท้ายนี้กลับมาที่ที่ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นิดหนึ่งนะฮะราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาทนะครับไปซื้อได้นะครับ
ครับ
ถ้าอุปกรณ์แบบนี้อยู่ที่รถของท่านก็อุ่นใจนะครับ
ครับผมแล้วก็มีเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งด้วยมีที่
อ่ะ ครับ
เซเว่น Catalog นะครับผม เซเว่น Catalog ก็หาซื้อได้สะดวกง่ายดายนะครับผม
อ๋อ โอเค อ่ะนะตอนนี้ต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่ง
ครับผมก็ uh, hello everyone today I have uh, introduced the power bank for car. It's easy for use.
ครับ
It's really useful. If you have more information, please contact wasabi shop dot com. Thank you very much.
โอเคครับ เรื่องราวของวาซาบิช็อปนะครับ มากมายหลากหลาย gadget อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ในรถยนต์และก็ในชีวิตของคุณนะครับ ขอบคุณคุณสมโภชน์ชินะกานนท์หรือคุณโอครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้เลย โอท็อป ขายดี SME ขายรวยครับ แม่